สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่สอนวิธีการบันทึกข้อมูลการเบิกเงินค่าการศึกษาบุตรนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องมาค้นหาข้อมูลของคนที่เราจะทำการเบิกนะครับ เช่น สมมุติว่าผมต้องการค้นข้อมูลนะครับ ต้องการเบิกของคนที่ชื่อพันพงศ์นะครับ ผมก็พิมพ์ชื่อลงไปตรงกรอกคำค้นแล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ ระบบก็ให้ค้นหามาให้ หลังจากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็กดที่ปุ่มตั้งเบิกค่าเล่าเรียนครับ ก็จะเจอกับหน้าจอนี้นะครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอตั้งเรื่องเบิกเงินค่าการศึกษาบุตรนะครับ สิ่งที่เราต้องมาสังเกตเป็นอันดับแรกก็คือเลือกบุตรผู้มีสิทธิ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยระบบจะกรองให้ถ้าเกิดว่าบุตรคนไหนมีอายุถึงเกณฑ์แล้วนะครับ ระบบก็จะดึงมาให้ตรงนี้นะครับ สมมติว่ามีลูกสามคน ตรงนี้ก็จะมีสามคนที่สามารถเบิกได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกปีการศึกษานะครับ แล้วก็ระบบภาคการศึกษา แล้วก็ภาคการศึกษาทำการเบิกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อสถานศึกษานะครับ ประเภทของสถานศึกษานะครับ จะมีเอกชนกับรัฐบาลนะครับ ตรงนี้จะต่างกันนะครับ ถ้ารัฐบาลนะครับ เราไม่ต้องกรอกข้อมูลพวกเงินอุดหนุนนะครับ เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลเดือนที่เปิดภาคการศึกษา แล้วก็ระดับการศึกษาได้เลยนะครับ เช่นในที่นี้ผมต้องการเบิกในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลสิทธิ์นะครับว่าม.ปลายของรัฐบาลเนี่ยเบิกได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับตามระเบียบได้ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ จากนั้นก็ให้กรอกใบเสร็จนะครับ แล้วก็จำนวนเงินในใบเสร็จ สมมุติว่าเป็น สองพันสามร้อย บาทนะครับ เบิกครั้งนี้ ระบบก็จะไปคำนวณให้นะครับว่าสิทธิ์ที่เบิกไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เผอิญว่าปีนี้ยังไม่มีการเบิกนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราใส่ใบเสร็จมา สองพันสามร้อย ตรงนี้ก็สามารถเบิกได้เต็มนะครับ สองพันสามร้อย แล้วก็เลขที่ใบสำคัญก็ตามที่เราคุมไว้นะครับ สมมุติว่าเป็นหนึ่งร้อยนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มบันทึกครับ แล้วกดปุ่มตกลงนะครับ ระบบก็จะบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็สมมุติว่าเรามีข้อมูลที่จะเบิกเนี่ยมากกว่าหนึ่งรายนะครับ เราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลแต่ละคนไว้ก่อน โดยที่ยังไม่กดปุ่มยืนยันความถูกต้องก็ได้ ตรงนี้จะใช้ประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเรากรอกไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยังไม่ต้องกดนะครับ ก็กลับออกไปนะครับ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลการเบิกของท่านอื่นๆก่อนนะครับ แล้วถึงจะทำการตรวจสอบความถูกต้องทีเดียวนะครับ